สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในขณะนี้ท่านกำลังรับชม การแข่งขันมหกรรมมวยโลกก่อเกียรติมุ่งแชมป์โลก ในศึก เอ อี ซี ช้อปปิ้ง สถานโลก ถ่ายทอดสดจากไทยทีวี เวทีมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี โดยมีบริษัท เอ อี ซี Shopping Center จำกัด เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ และมีบริษัทก่อเกียรติโปรดักชั่นจำกัดรับหน้าที่ในการประสานงานดำเนินการถ่ายทอดสด โอกาสนี้ กระผมขอแนะนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันและผู้ที่มีส่วนร่วมผลักดันให้งานในวันนี้ประสบความสำเร็จดังต่อไปนี้ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทก่อเกียรติโปรดักชั่นจำกัดประธานสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทย พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน ประธานบริหารบริษัทพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์นายโอรสชุติมัน ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ราชาบ็อกซิ่งประเทศไทย หม่อมหลวงณัฐพลเทวกุล และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก หลายท่านด้วยกันนะครับทั้งผู้ที่ให้การสนับสนุน เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะมอบผลิตภัณฑ์ให้กับนักมวย ส่วนแพทย์ที่ทำการดูแลนักมวยในวันนี้ ได้รับเกียรติจากแพทย์ประจำการแข่งขันผอ.กองสาธารณสุขเทศบาลเกร็ดแก้วจังหวัดชลบุรีนายวิโรจน์ยองเหลายูน และโปรโมเตอร์ผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดเจ้าของรางวัลโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยม ดับเบิลยู บี โอ เอเชียแปซิฟิก ห้า ปีซ้อนและล่าสุด ได้รับตำแหน่งโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยม ดับเบิลยู บี โอ ปี สองพันสิบสี่ โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมของ ดับเบิลยู บี ซี โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมของ ดับเบิลยู บี เอ พี เอ บี เอ สาม ปีซ้อน ปัจจุบันท่านเป็นประธานกรรมการบริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปจำกัดผู้จัดการแข่งขันในวันนี้โปรโมเตอร์ก่อเกียรติพนิชยารมณ์ และลำดับต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนกล่าวเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้ เป็นการชก ถ่ายทอดสดทางทีทีวีโดยก่อเกียรติกรุ๊ป ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านท่านผู้ที่สนับสนุนทุกท่านที่จะนำเด็กไทยขึ้นสู่บัลลังก์โลก ตราบใดที่พ่อแม่พี่น้องยังสนับสนุนก่อเกียรติกรุ๊ปอยู่ คุณก่อเกียรติก็ให้สัญญาว่าท่านจะได้เห็นแชมป์โลกหลายหลายคนในไม่ช้านี้ มวยดีๆอย่างนี้จะนำมาให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับชมอยู่เสมอ ทางก่อเกียรติกรุ๊ปมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำมวยมาสู่พ่อแม่พี่น้องและ เสริมสร้างเด็กไทยให้สู่บัลลังก์โลกสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพระท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับได้กล่าวเปิดอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับแล้วก็เรียนให้ท่านได้ทราบนะครับว่าหลังจากนี้ไปทุกวันเสาร์ณเวทีมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์แห่งนี้นะครับ ก่อเกียรติโปรดักชั่นจะจัดมวยให้ท่านได้ติดตาม ถ่ายทอดสดทางไทยทีวีตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันเสาร์ครับ มาถึงช่วงสำคัญของวันนี้ครับในมหกรรมมวยโลกก่อเกียรติมุ่งแชมป์โลกศึก เอ อี ซี ช้อปปิ้งสถานโลกคู่แรกเป็นการชกอุ่นเครื่อง ของต้องเจ้าของตำแหน่งแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นสตรอเวทจะอุ่นเครื่อง ในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์นักชกฝ่ายแดง จากอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาสามารถเล็กก่อเกียรติยิม นี่คือเจ้าของแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นสตรอเวทนะครับ วันนี้สามารถเล็กก่อเกียรติยิม จะเจอกับคู่ชกอันตรายจากฟิลิปปินส์น้ำหนักชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์เท่ากันริชี่ บริช ขอบคุณเสียงปรบมือต้อนรับนักมวยทั้งคู่นะครับนักชกไทยสามารถเล็กก่อเกียรติยิมและนักชกจากฟิลิปปินส์ริชชี่บริช
สวัสดีครับท่านผู้ชม มวยคู่แรกวันนี้นะครับในมหกรรมมวยโลกก่อเกียรติมุ่งแชมป์โลกศึก เอ อี ซี ช้อปปิ้งสถานโลกนะครับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เป็นการอุ่นเครื่องของสามารถเล็กก่อเกียรติยิม เจอกับริชชี่บิสนะครับเป็นนักชกชาวฟิลิปปินส์สามารถเล็กนะครับเป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นสตรอเวท น้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ชื่อจริงว่าวิทยวัฒน์บาซาเปียนนะครับเป็นชาวอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ส่วนประวัติของนักมวยฟิลิปปินส์เชิญคุณสารชัยครับ
สำหรับทางด้านเลชี่บริชนะครับนักมวยจากฟิลิปปินส์นี่อายุแค่ยี่สิบสามปีนะครับ มาจากเมืองคากายันในฟิลิปปินส์นะครับเคยชกชนะ สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งยังไม่เคยแพ้ใครนะครับแล้วก็ชนะสองครั้งก็เป็นชนะนักมวยไทยด้วยก็เป็นการชกที่พัทยานี่แหละครับ
ครับไฟต์สำคัญของสามารถเล็กแฟนมวยน่าจะคุ้นกันดีก็คือการเอาชนะอดีตแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับก็คือมูฮัมหมัดรัสมานนะครับวันนั้นสามารถเล็กก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสวยสดงดงาม แล้วก็เมื่อวันที่ ห้า กันยายนปีที่แล้วนะครับสามารถเล็กก็เดินทางไปชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทครับของสภามวยโลก ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ก็แพ้น็อกให้กับนาโอยะอิโอนุอิโอนูเอะนะครับคุณสารชัย
ก็แพ้ให้กับยอดมวยแห่งปีของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าแพ้อันโนเอะเขาเป็นแชมป์ โลกสองรุ่นแล้วก็เป็นนักมวยยอดเยี่ยมของญี่ปุ่นปีสองพันสิบสี่ก็คือคนที่ชนะสามารถเล็กยกสิบเอ็ดนี่นะครับ
วันนั้นก็ต่อยได้ดีนะครับแต่เสียดสีแล้วรูปร่างเสียเปรียบ
ครับ
ก็สู้ถวายหัวนะครับวันนั้นก็แพ้น็อกลงมา ครั้งนี้ครับการกลับมาอีกครั้งของสามารถเล็กนี่ทางคุณก่อเกียรติบอกว่าให้ชกในน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ ให้เรียกว่าเป้าหมายคือรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับแชมป์โลก
คือถ้าร้อยแปดปอนด์นี่ดูจะหนักไปหน่อย
ใช่ครับ
นะครับ
วันนี้อุ่นเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับ ก็ชกในพิกัดที่ปล่อยขึ้นมาแบบสบายๆนะครับ
ก็เป็นพิกัดสบายของสามารถเล็กนะครับ ไม่เสียเปรียบด้วยครับมานี่คู่ชกก็ไม่ธรรมดานะครับยังไม่เคยแพ้ใครด้วย วันนี้มาดูครับ แทกยับซ้ายไป มาคู่
นี่ยังเป็นต้นๆอยู่นะครับ เป็นต้นต้นต้นน้ำนะครับ หลังจากที่ พลาดท่าไม่ได้ลุ้นนะกลับมานี่ผมว่าสามารถเล็กนี่ก็ฟอร์มดีขึ้นดีวันดีคืนนะคุณสุนนท์นะ
ใช่ครับ ก็ดูนะครับกัดกลับมา ครั้งนี้ก็หนึ่งร้อยห้าปอนด์ ทุกสถาบันเลยนะครับ
ครับ
ทางทีมงานก่อเกียรติกรุ๊ปก็มุ่งทั้งสี่สถาบันหลักนะครับ
ฮุกซ้ายสวยครับสามารถเล็ก มาแต่ก็ ทางริชชี่นี่ก็โต้ตอบเป็นชุดเหมือนกันโอ้โหโดนขวาเข้าไป หมดยกแรกครับ
ท่านผู้ชมครับกลับมาที่เวทีมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับกับศึก เอ อี ซี ช้อปปิ้งสถานโลกคู่แรกของรายการครับสามารถเล็กก่อเกียรติยิมกับริชิบริสจากฟิลิปปินส์ขอบคุณ เอ อี ซี Shopping Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก แปด สอง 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 ศูนย์ ขอบคุณกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโลขอบคุณบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางนิโตะจากประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับวันนี้เราจะชมกันจบจากสามารถเล็กครับมีคู่เอกก็คือสดปุรินทรียิมครับ จะอุ่นเครื่องกับโจควันนักมวยจากฝรั่งเศสและก็นักชกสายเลือดใหม่ครับใหม่ลูกบุญมีเจอกับสอนศักวาลุนนะครับ เริ่มยกสองต่อเลยครับสามารถเล็กอุ่นเครื่อง กับนักมวยฟิลิปปินส์ ริชชี่บิสนะครับ
ครับ
เป็นนักชกไร้พ่ายนะครับ
ชกไรพ่ายจากฟิลิปปินส์เลยนะครับ ยังไม่เคยแพ้ใครมาก่อนวันนี้มาดูจะแพ้สามารถเล็กหรือเปล่าครับ โอ้โหโดนลำตัวเข้าไปแล้วครับบริส มา ดูจังหวะครับเบียดครับสามารถเล็กโชว์ความดุแล้วนะครับตอนนี้ ถือว่าเป็นนักมวยรุ่นเล็กที่พันดุแล้วก็ความทรหดหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยครับสามารถเล็ก
นักมวยรุ่นเล็กของก่อเกียรติกรุ๊ปนี่มีเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ผารบก่อเกียรติยิม เพชรมณีก่อเกียรติยิมครับก็กำลังดีวันดีคืนขึ้นมา ส่วนไผ่ผารบนั้นคาดว่าไม่เกินกลางปีนี้นะครับ คงจะได้รับโอกาสขึ้นชิงแชมป์โลก หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ นะครับคุณสารชัย
ครับก็ มีโอกาสนะครับทำไมชิงว่างก็เจอดอนนี่เนเตสแล้วครับแชมป์โลกชาวฟิลิปปินส์
ถือเป็นคู่มวยหยุดโลกเลยนะครับรุ่นเล็ก
ในรุ่นเล็กเลยนะครับ
รุ่นเล็กเลยนะครับ
ไปพารบกับดอนนี่เนเตส
โอ้โห
อ้าว
เป็นจังหวะต่ำกับเข็มขัดนิดหนึ่งนะ
ครับ
ชมมวยสากลนี่จะไม่มีเสียงปี่เสียงกลองนะดูจะเงียบๆไปนิดหนึ่ง แล้วตอนนี้ บรรดาพี่น้องแฟนมวยท่านผู้ชมก็ยังนั่งลุ้นกันเงียบๆนะยังไม่มีเสียงเชียร์เสียงเสียงเฮนะครับ คนนี้กรรมการก็จะให้นักมวยได้พักนิดหนึ่งนะครับถือว่าอาจจะเป็นเป็นอุบัติเหตุ
ครับก็เตือนไปหนึ่งครั้ง ครับไม่เจตนา กรรมการณรงค์ตันบุญมีนะครับทำหน้าที่บนเวที
นี่ หมัดโต้อันตรายเลยครับทางด้านริชชี่ครับ เอาละครับสามารถเล็ก เข้าเล่นเครื่องแล้วโอ้โหตัดลำตัว แม่ยังนิ่งมากนะครับทางด้านริชชี่นี่ โอ้โห
ตอนนี้มีอุบัติเหตุนิดหนึ่งฮะ
ครับ
ให้ดูช็อตสวยๆกันนิดหนึ่งก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้มีเหตุขัดข้องทางเทคนิค เรื่องกระแสไฟฟ้านิดหน่อยนะครับมาดูจังหวะสวยๆแล้วครับ โดนน้ำกระจายนะครับ ตอนนี้เข้า ภาพสดๆครับคุณสุนนท์บนเวที
ครับมาดูกันในยกที่สามนะครับการอุ่นเครื่องของสามารถเล็กก่อเกียรติยิมกับริชชี่บิทครับ เป็นนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับ คู่นี้กำหนดชกกันหกยกนะครับเพราะว่าเป็นการอุ่นเครื่องของนักชกไทย
ครับ หมดยกครับ กลับมาลุ้นกันต่อครับยกที่สาม การอุ่นเครื่องของสามารถเล็กก่อเกียรติยิมนะครับกับริชชี่บิทจากฟิลิปปินส์ขอบคุณบริษัทปานาโอสถครับยาแคปซูล วี แม็ก สู้ทุกสนามขอบคุณบริษัทไทยเจริญการช่างครับขอบคุณนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับนายสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับ
ครับ ดูยกสามกันต่อนะครับสามารถเล็ก ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบัญชาเมฆของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ มีอดีตแชมป์โลกคมพยัคฆ์ แล้วก็ ชิโนะนะครับเป็นเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่น สองแรงแข็งขันนะครับ ก็ทำให้นักมวยของก่อเกตกรุ๊ปนั้นมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดและหลายคนเลยนะครับ ตอนนี้ไปอยู่กันทั้งหมดเลยนะครับทั้ง สด เพชรจอแฮเพชรบางบอนหยกทอง แล้วก็สามารถเล็กนะครับ เจอหน้าลุยเน้นลำตัว หวังจะเช็คบินให้ได้นะคุณสารชัย ครับ ก็ถือว่ามีประสบการณ์ระดับโลกมาแล้วนะครับ ในการเดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นกับนาโอยะอิโอดุเอะ แม้ว่าจะพลาดท่าแพ้ลงมานะครับแต่ก็ต่อยอย่างประทับใจครับเพราะว่าหัวใจนั้นเกินร้อยครับสามารถเล็ก
ครับ คือได้รับการชมเชยอย่างมากเลยนะเรื่องหัวใจความเป็นนักสู้ ส่วนฝีมือนั้นก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น
ใช่ครับตอนนี้เทรนเนอร์ทั้งคมยักษ์และก็ชิโน่เห็นเห็นจุดอ่อนของสามารถเล็กเลยนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเพื่อความพร้อมในการขึ้นชิงแชมป์โลกในครั้งที่สองนะครับ
ครับ
ซึ่งคงจะมีขึ้นภายในปีนี้นะครับเพราะว่าทางเสี่ยโก้นั้นให้ให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่า นักมวยในสังกัดจะขึ้นชิงแชมป์โลกนี้ หกถึงแปด คนเลยนะครับคุณสารชัย ใช่ครับแล้วก็เพชรบางบอนไผ่ผาลบนรสิงห์ อ่าหลายคนเลยนะครับ แล้วก็เทิดศักดิ์ด้วยนะเทิดศักดิ์ยังอยู่นะ ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้เทิดศักดิ์แล้วก็มีคิวตลอดด้วยเทิดศักดิ์ล่ะ
ภาพช้าครับยกที่ผ่านมา แม่แลกกันต่างคนต่างโดนครับ เริ่มมีรอยช้ำนิดหน่อยครับบริเวณดวงตาด้านขวาของริชชี่ บริชขอบคุณบริษัท เอ อี ซี Shopping Center ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก แปด สอง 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 ศูนย์ ครับขอบคุณบริษัทแกรนด์แอนด์แกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัด ขอบคุณบริษัทเซียมยับจำกัดครับผู้ผลิตหมอนยางพารา
ดูยกสี่กันต่อนะครับ ทั้งคู่ปักหลักแลกกันกลางเวทีโอ้โหต่อยแต่ละหมัดนี่น้ำกระจายเห็นชัดเจนเลยนะครับ การถ่ายทอดสดภาพคมชัดจากช่องไทยทีวีสิบเจ็ดนะครับ
ครับสัปดาห์หน้านะจะเป็นศึกมวยไทยทีวีก่อเกียรตินะครับตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาก็มาดูคู่เอกของรายการนะครับแจ็คโนนแดงยิมจะเจอกับก้องปัตตภีลูกมาตุลี แล้วก็ คู่รองเป็นสำลีทองพรวารินเจอกับเอ็กซ์ตร้าโตโยต้าระยองครับ
ลิชชี่ถอยแต่ออกอาวุธใกล้ๆนะครับ ไม่เกรงศักดิ์ศรีของสามารถเล็กครับ มันนี่เข้าครับอาจารย์
ครับโดนแต่ยังไม่ลงครับ แม่ผมเห็นคุณภาพของนักชกจากฟิลิปปินส์หลังๆสุดนี่ มานี่ดีทุกทุกคนเลยนะคุณสุนนท์
ใช่ครับ ก็ต้องผ่านการรับรองของแก๊ปนะครับ
ครับ
สหพันธ์มวยฟิลิปปินส์เขาก็จะเข้มการนำนักชกออกออกนอกประเทศนะครับ เพราะว่าฟิลิปปินส์นั้นเป็นนักมวยเป็นสินค้าออกที่ดีนะครับ
ครับ
ไปชกทั้งทั้งอเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็เมืองไทยเนี่ยโหมาเยอะมากครับอันดับหนึ่งครับนักมวยฟิลิปปินส์แตกครับ
เออ อืม
มีแผลแตกครับลิชชี่
แผลยังไม่ใหญ่นะ นิดหนึ่ง มีเลือดออกมา สิบสิบครับ โอ้ลิชชี่จังหวะนี้จะคล่อมไปครับ
ฮุกซ้ายเข้าครับสามารถเล็ก ผสมผสานกันระหว่างเทรนเนอร์ไทยกับเทรนเนอร์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ ขุนพลของก่อเกียรติกรุ๊ปที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยบัญชาเมฆนี่โอ้โห สิบกว่าชีวิตนะครับ เป้าหมายก็ แชมป์เป็นโลกครับปีนี้ยังไงก็ต้องมีแชมป์โลกครับคุณสารชัย
ครับ
ไม่ใครก็ใครนะครับ
ต้องดูครับว่า ใครจะเป็นคนแรกนะครับของทางด้าน ก่อเกียรติกรุ๊ปครับในปีนี้ สามารถเล็กนี่แหละครับ แม่หมดยกอีกแล้ว
ครับขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตองตราเอ็กซ์ตร้าแฮปปี้พีเพิลเฟสขอบคุณบริษัทธนัทเฮิร์บผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับกระท่อมหินนันทพัฒน์อยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับแล้วก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากวัดบูไผ่อยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับน้องหนึ่งคณะกรรมการวัดบูไผ่เชิญร่วมการกุศลนะครับสมทบทุนสร้างมหาเจดีย์ วัดโนนลอยนะครับอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาก็จะมีเหรียญเสมาปัจฉลุนะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อทองดีให้ท่านไปบูชาด้วยครับ
ครับยกห้าต่อครับ ยังเดินหน้าลุยเหมือนเดิม สามารถเล็กครับจากสะบ้าย้อยสงขลา อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับปีนี้ ยังมีโอกาสนะครับที่จะ ขึ้นชิงแชมป์โลกครั้งที่สองครับภายในปีนี้นะครับทางเซโก้ ว่าไว้
โอกาสก็ยังมีเยอะแล้วครับสามารถเล็กเพราะว่าแค่ยี่สิบเก้าครับ มีโอกาสชิงได้อีกอยู่แล้วแล้วก็คราวนี้ก็ต้องเป็นรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องห่วงครับเคยชนะมูฮัมหมัดรัชมานมาแล้วด้วย โอ้โหตอนนี้ครับ มาโชว์เลยครับสามารถเล็ก มาโอ้โหลิชชี่
โดนเยอะเหมือนกันนะคุณสารชัย
ครับ
ริชชี่นี่โดนเยอะนะแต่ดูแกยังทนอีก
ริชชี่ถือว่าทนทรหดครับ
ไม่เคยแพ้ใครนะครับริชชี่
ครับ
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 ยังไม่เคยแพ้ใครวันนี้อาจจะแพ้แล้วล่ะครับ
<laughs> มีโอกาสนะ
ครับ
มีโอกาส
วันนี้โดนหมัดสามารถของเราไปเยอะเลยนะครับ
อืม
แต่ก็ยังทนได้
ครับ การออกหมัดนะโดนเป้าชัดเจนในอยู่ที่สามารถเล็กนะ
เลือกต่อย
ฮุกซ้ายสวยครับ ดูจังหวะเข้ามวยการเต้น footwork ของนักชกไทยครับ วันนี้ปล่อยมาชกร้อยเจ็ดปอนด์ ดูรูปร่างก็เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ
ดูสภาพร่างกายนี่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ทางด้านสามารถเล็ก มัดกล้ามนี่มาเห็นเลย
เพราะว่าซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยประชาเมฆนี่จะอ้อแอไม่ได้นะครับ
ครับ
ต้องเข้มแข็งแข็งแรง เดี๋ยวเสียยี่ห้อของบัวขาวหมดนะครับของบัวขาวเองก็เข้ามาดูการฟิตซ้อมด้วยนะฮะ
ครับ
บางวันก็มาช่วยน้องๆลงนวมครับ อย่างกับเพชรบางบอนกับพวก เพชรเจ้าแฮนี่ก็ได้ลงนวมกับบัวขาวครับ
อืม ก็เลยโอ้โหหมัดหนักทั้งคู่ขึ้นมาเลยนะ นะครับแต่สามารถเล็กเน้นจังหวะฝีมือนะครับ ยับไปเรื่อย แล้วโยกนะครับใช้ฝีมือครับ เลือกต่อยเอาครับ ริชชี่ตอนนี้ชักจะออกหมัดน้อยลงและต่อยไม่ถูกเป้าเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่าสายตาสามารถเล็กนี่โยกหลบได้ครับ
จังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา ริชชี่นั้นโดนโดนไปหลายหมัดครับแต่ยังทนดีเหลือเกินนะครับ มาถึงยกสุดท้ายครับยกที่หกยกสุดท้ายแล้วครับขอบคุณบริษัทเอเชียออยล์จำกัดขอบคุณเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ แล้วก็หลอดไฟไล่ยุงสบายดีครับ
ครับก็ยกสุดท้ายเริ่มแล้วนะครับ โปรแกรมมวยโลกของก่อเกียรติกรุ๊ปนะครับ วัน วันเสาร์วันเสาร์หน้านี่เป็นมวยไทยนะครับเสาร์หน้าเป็นมวยไทย แล้วก็วันศุกร์ถัดไปศุกร์สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ ก็เป็นมวยสากลครับมีทั้งนรสิงห์ไผ่ผาลบนะครับขึ้นสังเวียนพร้อมกันนะครับแล้วก็วันเสาร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับช่องทางไทยทีวีสิบเจ็ด เราจะไปที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ <laughs> มีทั้งเพชรเจ้าแฮ แล้วก็หยกทองก่อเกียรติยิมครับจะชกเป็นคู่เอกนะครับ
ก็ วันวาเลนไทน์พอดีนะ
เทพฤทธิ์กลับมาด้วยนะครับคุณสาชัย
เทพฤทธิ์ครับเทพฤทธิ์
เทพฤทธิ์ด้วยนะครับ
comeback กลับมาแล้วนะครับ
อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะครับ เดินทางไปปราบแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นถึง สาม สามครั้งติดต่อกันเลยนะครับสำหรับฟอร์มการชกของเทพฤทธิ์ ตอนนี้กลับมาอีกครั้งนึงนะครับเป้าหมายก็คือแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทนะครับห
ครับ
นึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
ร้อยสิบแปด
ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักตัวก็ลดลงมาเยอะเลย
ฮะ
<laughs> หลังจากที่เรียกว่า แขวนนวมไปช่วงนั้นนี่น้ำหนักปาเข้าไปเกือบเจ็ดสิบกิโลคุณสัจชัย
ครับอันนี้
ตอนนี้กลับมาแล้วตอนนี้กลับมาแล้ว
ลดพวบภาพเลยนะครับน้ำหนักของเทพฤทธิ์ครับ
ครับ วันที่สิบสี่นะครับเทพฤทธิ์จะ ไปชกที่ จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็วันเสาร์วันอังคารที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับที่ เวทีมวยชั่วคราวสุขใจรีสอร์ทอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ไปดูสามารถและก่อเกียรติยิมครับเจอกับนักชกต่างชาติและก็เทิดศักดิ์ปุณศรียิม อุ่นหมัดกับนักมวยต่างชาติครับเพชรมณีก็มานะครับวันอังคารที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับที่เวทีมวยชั่วคราวสุขใจรีสอร์ทอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับ โอ้โหสามารถเล็กนี่คิวชุกเลยนะครับ
คิวยาวเหยียดเลย
ชกวันนี้แล้วยี่สิบสี่ครับเตรียมพร้อมอีกแล้ว
ครับ
มา ก็ดูแล้วนี่พัฒนาขึ้นเยอะครับ
คือ ชกเสร็จก็สามารถเล็กไม่ได้กลับบ้านนะครับ
ฮะ
เพราะบ้านอยู่ไกลด้วยอยู่สงขลา
อ๋อ
ก็พักสัก
สบายย้อย
สามสี่ วันแล้วก็เข้าค่ายซ้อมต่อทันทีเลย
ครับ ใช่เพราะว่าโปรแกรมโอ้โหรออยู่แล้วยี่สิบสี่นะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ดูแล้วไม่มีแผลแตกไม่มีอะไรครับสามารถเล็กสบายๆยี่สิบสี่นี้ชกได้สบายครับ คุมเกมไว้ได้หมดแล้วนะฮะ
ก็ถือว่า ใช่ครับอุ่นเครื่องเพื่อเรียกความมั่นใจครับ ในการชกครั้ง ต่อต่อไปก็คงจะต้องเจอศึกหนัก มากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าแชมเปี้ยนโลกแต่ละคนก็ เก่งกาจครับ ช่วงท้ายนะครับคุณสัญชัย
เอาละครับ แหมโชว์สายตาเลยครับช่วงท้ายสามารถเล็กโชว์หลบหมัดและบวกนะ
นี่แหละเขา เขารู้ว่าใกล้จะหมดยกครับ <laughs> จะเช็คบิลให้ได้ดูประมวลภาพหกยกที่ผ่านมาผลงานของสามารถเล็กครับ วันนี้อุ่นเครื่องกับริชชี่บิทฟิลิปปินส์ ก็สู้ทั้งเชิงรุกเชิงรับนะครับสามารถเล็กวันนี้